สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามาดูนาดอนเนาะก็นาดอนที่ ค่อนข้างจะรกนิดหน่อยนะครับ หรือว่ารกที่สุดละเท่าที่ทำนามา เพราะว่า มันเป็นนาดอนที่รกนะครับ และเรามาทำให้มันได้ข้าวเนาะ วันนี้เราก็มาให้ความรู้นะครับ อีกเช่นเคยเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะครับว่า ลักษณะข้าวดังกล่าวเนี่ย ก็คืออยู่ในลักษณะเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอยู่ในลักษณะกัดหางปลาทูนะครับ หรือพูดง่ายว่าระยะต้นกลมกัดหางปลาทูแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย เนี่ย ต้นกลมกัดหางปลาทูแล้วอย่างเงี้ย เรา ถามว่าข้าวขาดน้ำในช่วงเนี้ย เป็นอะไรไหม เนี่ยนะครับข้าวขาดน้ำในช่วงที่ มีลักษณะ ข้าวกัดหางปลาทูแล้ว หรือว่าอยู่ในลักษณะที่ข้าวกำลังต้นกลมกัดหางปลาทูเนี่ย มีความจำเป็นที่เราจะต้องใส่น้ำนะครับขอบอกว่ามันมีความจำเป็นที่เราจะต้องหาน้ำมาใส่นะครับเนี่ย ไอช่วงที่ข้าวกำลังท้องป่องอย่างเงี้ยแล้วก็มีปลาทูกัดหางเล็กน้อยอย่างเงี้ยเนี่ย มันเป็นช่วงสำคัญที่ท่านจะต้องมีน้ำใส่เพื่อ เร่งให้ท้องเขาใหญ่หรือว่าท้องเขาอวบหรือว่าบวม นะครับ เนี่ยไปหาน้ำนะครับควรจะไปหาน้ำมาใส่ในลักษณะต้นข้าวอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเนี่ยกัดหางปลาทูอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยท้องป่องอย่างเงี้ยเนี่ยควรหาน้ำมาใส่เพราะว่าน้ำจะมีส่วนที่จะ ทำให้ข้าว กำลังท้องกลมกัดหางปลาทูเนี่ย สะสมอาหารนะครับ ดูดสารอาหาร จากอินทรีย์วัตถุแล้วปุ๋ย แล้วสารอาหารตรงนี้มันต้องใช้น้ำในการดูดซึมหรือว่าทำละลายสารต่างๆนะครับหรืออินทรีย์วัตถุ ก็ ถามผมว่า พี่ถ้าน้ำไม่มีมันออกรวงได้ไหมก็ถ้าดินชื้นๆอย่างเงี้ยเนี่ยดินชื้นๆแบบเนี้ยออกได้ครับ ดินชื้นๆไม่จำเป็นต้องใส่น้ำผมก็ไม่ได้ว่าคุณถ้าดินชื้นแต่ถ้าดินคุณไม่ชื้นเช่น ช่วงปลายตุลาเข้าพฤศจิกาเนี่ยมันจะแล้งถูกไหม อ่ามันจะแล้งลมมันจะพัด ทำให้ ข้าวพวกท่านเนี่ย แห้งไวนะครับเมื่อแห้งไวปุ๊บถ้าแห้งในช่วงที่ ข้าวกัดหางปลาทูแบบนี้ ผมก็กล้าพูดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าข้าวออกรวงแล้วเป็นขี้ลีบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้ามันแห้งก่อนเนาะแต่ถ้าดินชื้นๆนะครับดินชื้นๆดินเปียกๆเหมือนในช่วงเดือนตุลาเนี่ยอย่างเงี้ยมันออกรวงได้ออกรวงปกตินั่นแหละ แต่คุณจะรับความเสี่ยงหรือเปล่าที่ว่าถ้าเรามีน้ำเราก็ควรจะวิทย์ใส่ถูกไหมครับ อ่ะฉะนั้นถ้าคนมีน้ำก็แปลว่าจบคุณต้องวิทย์น้ำใส่ในลักษณะข้าว ต้นกลมกัดหางปลาทูนะครับแบบนี้เนี่ยต้นกลมกัดหางปลาทูแบบนี้นะครับนี่ หรือว่า ต้นในลักษณะต้นกลมกัดหางปลาทูคุณต้องวิทย์น้ำใส่นะครับ ถามว่าถ้าคุณไม่วิทย์น้ำใส่เนี่ย คุณก็จะไม่ได้ผลผลิตตามเป้าของคุณนะครับ และไอ้หนอนที่ท่านกลัวนะกลัวหนาก็นี่ครับเนี่ยเนี่ยหนอนพระอินทร์เนี่ยตัวเบลเลอร์นะครับนี่นี่ อันนี้คือลักษณะหนอนพระอินทร์หนอนที่ชอบกัดใบขาดใบใบหลุดนะครับที่ลอยตามน้ำก็ไอ้หนอนตัวนี้เลยนะครับ เนี่ย ก็ โอเคเนาะสำหรับคนมีน้ำ แล้วถ้าคนไม่มีน้ำล่ะอ่าถ้าคนไม่มีน้ำ คุณจะเจอกับอะไรรู้ไหมครับถ้าคุณไม่มีน้ำ ถ้าคุณไม่มีน้ำ ดินมีความชื้น ให้คุณหาปุ๋ยเกล็ดเนี่ยท้องอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเนี่ยข้าวแบบเนี้ยนะครับเนี่ยเนี่ย ข้าวปลายปลาทูขึ้นอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็ยังไม่แตกออกจากกาบเนาะก็คือ ท้องข้าวเนี่ยมันยังไม่เต็มที่นะครับยังไม่ใหญ่เต็มที่ที่จะออกมาจากท้องเนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยท้องยังไม่ใหญ่เต็มที่นะครับเนี่ยที่มือผมจับเนี่ย เพราะว่ากาบมันยังติดกับใบที่สองอยู่เลยเห็นไหมครับนี่กาบยังติดกับใบที่สองอยู่ก็คือ มันจะต้องถอดออกจากกาบใบนี้ก่อนนะครับ ฉะนั้นแนะนำว่าให้ทุกท่านเนี่ย หาปุ๋ยเกล็ดมาฉีดนะครับหาปุ๋ยเกล็ดมาใส่เนาะ ปุ๋ยเกล็ดสิบสามศูนย์สี่หกหรือกูโคสนะครับมาใส่ เพื่อเร่งให้ข้าวรีบออกรวงแล้วก็ รีบสะสม น้ำตาลหรือพลังงานเข้าใบเข้าต้นเข้ารวงให้ได้มากที่สุด ยังไงก็ขอให้ได้สักครึ่งรวงก็ยังดีนะครับก่อนที่น้ำจะแห้งเนาะ ส่วนผมก็กำลังวิทน้ำใส่อยู่นะครับนี่ลักษณะน้ำก็อย่างที่บอกว่าเอาน้ำที่ไหนมาใส่นาดอนเนาะก็เป็นน้ำนองนะครับ น้ำที่มาจากห้วยนะครับแต่มันไม่ค่อยจะมาหรอกปีปีหนึ่งจะมาสัก หนหนึ่งหรือว่า สามสี่ ปีมาสักหนหนึ่งอะไรประมาณนี้ นะครับ ก็ต้องวัดดวงในการทำเนาะว่าเราจะได้กินหรือเปล่า ก็ให้เรามองหน้างานเป็นหลักนะครับการทำข้าวมองหน้างานมองที่ตัวเองเป็นหลัก แนวทางผมก็ แค่มีแนวทางให้ว่า นาดอนดินทรายแล้วก็ นาดอนแบบนี้เรามีวิธีจัดการโดยที่เราไม่สามารถไถนาได้แล้วเราฉีดยาฆ่าหญ้ากูโฟซิเนตแล้วเนี่ย เราหว่านข้าวลงไป แล้วเราก็ปั่นกบเลยดิบๆโดยที่ไม่ไถเนี่ยข้าวก็จะออกมาแบบที่พวกท่านเห็นอย่างนี้ นะครับหว่านอยู่ในอัตรา สองจุดเจ็ด ถึง สาม ถังนะครับข้าวก็อยู่ประมาณนี้เนาะนี่คือลักษณะ ลักษณะข้าวที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้ไถนานะครับเราปั่นเลยเพื่อลดต้นทุนด้วยแล้วก็ลดความเสี่ยงหรือว่า วัดดวงกับฝนนะครับว่าจะได้กินไหม ส่วนเรื่องหนอนม้วนใบเนี่ยผมเคยบอกท่านแล้วว่าหนอนม้วนใบเนี่ย มันไม่สามารถที่จะกินใบข้าวปีหมดได้หรอกครับเพราะว่าใบข้าวปีมันมีใบที่เยอะ แล้วใบที่ยาวใบที่ใหญ่หนอนม้วนใบตัดปัญหาไปได้เลยควรจะกลัวบัวกับเพี้ยกระโดดแค่นั้นนะครับมะลิหนึ่งศูนย์ห้า ส่วนการเร่งให้ใบเขียวเข้มหรือว่าใบเขียวจนเกินไปอ่า พูดแล้วก็พูดถึงก็เจอแล้วนี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมให้คุณดูนะครับนี่คือแมลงสิงนะครับนี่คุณดูไว้นะ นี่คือแมลงสิงอ่าบินไปแล้วเนาะนี่ อันนี้คือแมลงสิงนะครับนี่ นี่นะครับ ก็ไอแมลงมีแปดขาเนาะก็เดี๋ยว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  โอ้บินไปแล้วนะครับเป็นแมลงแปดขา ไอ้พวกนี้มันจะชอบมาในช่วงที่ข้าวออกรวงนะครับมันมาปุ๊บมันก็จะมาเจาะ มันจะมาเจาะเมล็ดข้าวทำให้เมล็ดข้าวท่านอะ เป็นเมล็ดขี้รีบนะครับเป็นเมล็ดขี้รีบเป็นบางเมล็ดเนาะเนี่ยอันเนี้ย ระวังด้วยนะครับแล้วก็ อย่างที่บอกทุกคลิปนะครับว่าควรจะเดินเช็คข้าวเรานะครับเนี่ยไม่ใช่ว่า ชอบจังเนี่ยหญ้าหัวคะนารกพี่พี่ไม่ตัดหญ้าหัวคะนาเหรอ เฮ้ยพี่ไม่ดูแลหญ้าหัวคะนาเหรอรก ผมไม่ดูแลหรอกครับหญ้าหัวคะนาก็ใส่รองเท้าบูทเดินเอา ส่วนข้าวเนี่ยดูแลให้มันมากๆนะครับไม่ใช่เสียตังค่าน้ำมันตัดหญ้าในหัวคะนาคิดดีดจดบันทึกมั่งนะ ผมไม่มาตัดหรอกครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าตัดไปก็ไม่ได้ทำให้ผลผลิตผมดีขึ้นนะแค่ทำให้มันเดินง่ายขึ้น แค่นั้นเองนะครับ ลักษณะนาตรงนี้ก็เป็นนาดอนนะครับที่เราไม่ได้ไถเนาะก็มาดูอีกมุมหนึ่งผมมาเปิดน้ำเนาะ ก็อย่างที่พูดไว้นะครับว่า ผลผลิตจะดีไม่ดีอ่ะมันขึ้นอยู่กับที่ความหนาของต้นข้าวความหนาของรวงนะครับ เนี่ยอย่างลักษณะอย่างเงี้ยมันบางใช่ไหมครับนาหว่านแห้งเนี่ยมันจะบางพยายามปรับเปลี่ยนให้มันหนาขึ้น เราหว่านหนาไปเดี๋ยวมันตายบ้างอะไรบ้างนะครับมันก็จะบางไปเองแล้วรวงมันก็จะใหญ่ไปเอง อย่าไปคิดเผื่อให้เขาว่าโอ้ยหว่านหนาจัดรวงจะเป็นฝอยจะเป็นขี้รีบ คุณลองวิเคราะห์จากปีนี้ดูก็ได้ท่านไหนที่หว่านหนาเนาะ ก็คือการหว่านหนาเนี่ยรวงมันจะซ้อนรวงมันจะถี่รวงมันจะขึ้นมาซ้อนกันติดกันใกล้กัน กับคุณคิดตามนะว่าถ้าคุณหว่านห่างเนี่ยรวงมันใหญ่แต่มันห่างคุณจะเอาผลผลิตตรงไหนอะ ในเมื่อรวงคุณมันมันห่างอะมันใหญ่จริงแต่มันห่างอะ มันก็ไม่ได้ผลผลิตเท่ากับที่คุณได้นะไอ้ที่คุณพูดกันคุณลงคลิปกันอันนั้นอะรวงมันใหญ่ถูกไหมแล้วคุณดูความห่างของรวงเขาสิคุณดูความห่างของต้นข้างล่างว่ามันห่างแค่ไหน และคุณดูความห่างของรวงว่ามันห่างแค่ไหนคุณอย่าไปโฟกัสที่ว่าต้นใหญ่ใบใหญ่รวงใหญ่อย่าอย่าอย่าผมบอกในคลิปเสมอว่าอย่าไปโฟกัสตรงเรื่องนั้น โฟกัสที่ว่า ต้นเราหนาไหม ท้องเราใหญ่ประมาณปานกลางไหม ใบเราใหญ่พอประมาณไม่ใหญ่เกินไปไม่เขียวเกินไปไม่เวอร์เกินไปก็คือพูดง่ายๆว่าพอดีพอดีนั่นแหละคือลักษณะที่เราอยากให้โฟกัส ว่าใบข้าวเนี่ยไม่จำเป็นต้องใหญ่ เน้นจำนวนต้นให้ถี่ให้ถี่ให้หนา เน้นจำนวนต้นให้เยอะ เยอะกว่า จำนวนต้นที่ใหญ่รวงที่ใหญ่นะครับโอเคเนาะ ก็ วันนี้ก็ พามาดูนะครับลักษณะนาดอนหลังจากที่มันลอดหญ้ามาแล้ว ตอนแรกหญ้ามันเยอะเนาะเนี่ยเนี่ยเนี่ยหญ้าเยอะๆเต็มเลยเนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวหญ้ามันก็ฟุบลงไปนะครับ มันเป็น เรื่องที่เราอยากจะบอกจริงๆนะครับว่า ถ้า ถ้าท่านเข้าใจหญ้านะครับกับมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ย หญ้าเนี่ยเดี๋ยวมันจะโซไปเองนะครับก็เรียกพูดง่ายๆว่ามะลิเราเนี่ย ยังเป็นหนุ่มสาวอยู่ มะลิเราอยู่ในช่วงกัดหางปลาทูหรือว่าใบธงเนี่ยมะลิเราเพิ่งจะเป็นสาว ส่วนหญ้าเนี่ยมันแก่ลงทุกวันเนี่ยนะครับดอกหญ้ามันจะเริ่มแก่ลงทุกวัน มะลิเราเพิ่งจะเริ่มเป็นสาวขึ้น ก็เรียกง่ายๆว่ามะลิเป็นสาวหญ้ามันแก่ลงหญ้ามันก็ฟุบมันก็แก่ทำให้ข้าวเยอะขึ้นโผล่ขึ้นจากนาแปลงนี้มีแต่หญ้าใช่ไหมครับเดี๋ยวมันก็จะมีข้าวขึ้นมาแทน และเดี๋ยวข้าวมันจะมาเองครับถ้าคนเคยมีความรู้ตรงนี้เนาะว่ามะลิเขาจะมาเองแล้วดีเองได้เองจากหญ้ารกๆวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับไปก่อนนะครับขอบคุณครับ